titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เซนาตาร์นิตยสารไลฟ์สไตล์สุดหรูชั้นนำของเอเชีย ได้จัดทำรายงานพิเศษ เกี่ยวกับความร่วมมือกับเซียวจ้าน และบุยเชรอง การรับรองของเซียวจ้าน ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก การปรากฏตัวของซูเปอร์สตาร์ที่มีอิทธิพลระดับโลกอย่างแท้จริง ในทุกสาขาอาชีพ คนที่ก้าวไปสู่จุดสูงสุด มักจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่า บุคลิกภาพที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่กระตือรือร้น ที่จะประสบความสำเร็จ และมีความคิดที่ไม่มั่นคง คุณลักษณะที่โดดเด่นของพวกเขา คือหลังจากทำให้เป้าหมายชัดเจนขึ้น พวกเขาสามารถละทิ้งความคิดที่กวนใจ อุทิศตนอย่างสุดใจ มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ ลืมผลกำไรและความสูญเสียส่วนตัว ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงจะสามารถโดดเด่นในแต่ละขั้นตอน และบรรลุผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมซ้ำๆได้ เซียวจ้านเป็นเพียงตัวแทนที่โดดเด่น และมีบุคลิกที่ประสบความสำเร็จ ด้วยพรสวรรค์และความพยายามอันไม่หยุดยั้งของเขา เขาทำให้ทุกคนประหลาดใจครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยแรงผลักดันภายในของเขา เกิดจากความเชื่อที่ว่า สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันต้องทำงานหนักเพื่อสิ่งนั้น เมื่อเขาต้องการร่วมงานกับผู้กำกับที่ยอดเยี่ยม และทีมที่ยอดเยี่ยม เขาก็พยายามท้าทาย และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการด้วยความอุตสาหะ และแม้กระทั่ง เปลี่ยนการแทรกแซงจากภายนอก ให้เป็นสารอาหารเพื่อการเติบโตของเขาเองเช่น เขาเข้าร่วมในเชิงปฏิบัติ และฝึกซ้อมละครเวที เจ็ดสิบสอง ครั้ง ใน สาม ปี ในอุตสาหกรรมบันเทิง สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสิ่งล่อใจ ชื่อเสียงและความมั่งคั่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หลายคนได้กลายเป็นนักแสดงเพื่อเงิน หรือเพื่อชื่อเสียง แต่เซียวจ้านนั้นแตกต่างออกไป เขาบรรลุเป้าหมายของเขาอย่างเป็นระเบียบ เหมือนแผน ห้า ปี และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่งคั่งทีละขั้นตอน ความภาคเพียรและมุ่งมั่นเช่นนี้ หาได้ยากในวงการบันเทิง เมื่อตั้งเป้าหมายแล้ว เซียวจ้านจะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ โดยไม่ต้องกลัวความท้าทายใดๆ จิตวิญญาณนี้ทำให้เขาสามารถเป็นเลิศในทุกสาขาได้ ในวงการบันเทิง รูปร่างหน้าตา มักถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินที่สำคัญอย่างมาก สำหรับนักแสดง และบางครั้งก็กลายเป็นข้อจำกัดด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม เซียวจ้านทำลายแนวคิดโดยธรรมชาตินี้ ด้วยทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขา เขาสามารถควบคุมรูปร่างหน้าตาของเขาได้อย่างแข็งแกร่ง เขาไม่เพียงแต่สามารถแสดงความแตกต่างด้านอายุของตัวละคร ผ่านการแสดงออกทางสีหน้าที่ละเอียดอ่อนเท่านั้น แต่ยังได้ถ่ายทอดโลกภายในของตัวละคร ได้อย่างลึกซึ้งผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อน ในดวงตาของเขาอีกด้วย เซียวจ้านให้ความสนใจอย่างมาก กับทุกรายละเอียดในการแสดงของเขา ตั้งแต่การแกว่งผม ไปจนถึงรูปทรงของน้ำตา ไปจนถึงความเข้มข้นของเสียง เขาควบคุมทุกอย่างได้อย่างเหมาะสม ตัวละครของเขาสดใส และมีชีวิตชีวา และมักจะตราตรึงอยู่ในใจของผู้ชมอีกด้วย ภาพถ่ายของปาปารัสซี่ หรือภาพถ่ายแต่งหน้าเพียงภาพเดียว เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมประทับใจอย่างสุดซึ้ง ก็คือการที่สืออิงผู้สูงศักดิ์อ่านหนังสืออยู่บนโต๊ะ และฉากสะเทือนใจของการถามว่า คุณจะเสียใจไหม ถ้าฉันตาย เซียวจ้านได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม ด้วยทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขา แม้จะโปรโมทแบรนด์สั้นๆ เขาก็สามารถสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ที่แตกต่างไปจากอดีตโดยสิ้นเชิง ซึ่งก็ได้กระตุ้นให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น และความปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุด ในหมู่ชาวเน็ต เซียวจ้านได้พิสูจน์ด้วยทักษะการแสดง ที่ไม่ธรรมดาของเขาว่า นักแสดงตัวจริง สามารถก้าวข้ามข้อจำกัด ด้านรูปลักษณ์ภายนอก และทำให้ตัวละครของเขามีชีวิตขึ้นมา ด้วยความแข็งแกร่งภายในของเขา เซียวจ้านยังคงอยู่ในอันดับต้นๆในวงการบันเทิง รูปร่างหน้าตาของเซียวจ้าน เปรียบเสมือนของขวัญจากพระเจ้า ใบหน้าของเขาช่างงดงามราวกับงานศิลปะ ที่แกะสลักอย่างปาณีต ดวงตาอันเต็มไปด้วยดวงดาว ดังจมูกที่สูง ริมฝีปากที่เซ็กซี่ และรอยยิ้มที่สดใส ทำให้ผู้คนลืมไม่ลง หลังจากมองเพียงครั้งเดียว นอกจากนี้ ทักษะการแสดงของเขายังยอดเยี่ยมอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหล่อในละครเครื่องแต่งกายโบราณ หรือคนเมืองชั้นนำในละครสมัยใหม่ เขาสามารถเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ผู้คนหลงใหล ในเสน่ห์ของตัวละครของเขา และไม่สามารถคลายตัวเองออกมาได้ เว่ยอู่เซียน ที่เขาแสดงในละครเรื่องเฉินชิงลิ่ง ไม่มีการควบคุม และไม่ถูกควบคุมในช่วงแรก และเขาก็อดทนและอดทนในช่วงหลังๆ เขาเข้าใจทุกการเปลี่ยนแปลง ทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ทำให้ผู้ชมร้องไห้ และหัวเราะไปพร้อมกับเขา ชีวิตที่เหลือของฉัน ในคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก เขากลายเป็นด็อกเตอร์กู้เว่ย ที่อ่อนโยนและน่ารัก และความรักในดวงตาของเขา สามารถละลายผู้คนได้ เมื่อเร็วๆนี้ วิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับการเดินทางที่สนามบินของเสี่ยวจ้าน ได้ปรากฏบนอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าข่าวของเสี่ยวจ้านบินไปปักกิ่ง อยู่ในรายการการค้นหาที่มาแรง ตั้งแต่เวลาเช้าถึงบ่ายสามโมง เสี่ยวจ้านรีบไปที่ปักกิ่ง เขาเดินทางจากอี้ชาง เขาจึงต้องมีการเตรียมงาน เป็นที่น่าสังเกตว่า ในขณะเดียวกัน สื่อยังคงได้รายงานว่า เสี่ยวจ้านได้รับการนัดหมายด้านภาพยนตร์อย่างต่อเนื่อง และอาชีพการแสดงของเขาก็เฟื่องฟู เมื่อศิลปินหลายคนต้องดิ้นรน อาชีพการแสดงของเซียวจ้านไม่เคยได้รับผลกระทบใดๆเลย มีรายงานว่าข่าวเกี่ยวกับนักแสดงหนุ่มเซียวจ้าน บินไปปักกิ่ง ในเวลาตีสามนาฬิกา อยู่ในรายการค้นหาที่มาแรงจนถึงบ่าย ต้องบอกว่าอิทธิพลของเซียวจ้านนั้นสูงมากเกินไป ดังนั้นเซียวจ้านจึงจงใจรีบเดินทางไปปักกิ่ง ในเวลาตีสามนาฬิกา เพราะว่าเขาไม่อยากสร้างปัญหาต่อที่สาธารณะมากเกินไป แต่ไม่มีทางที่เซียวจ้าน ในฐานะที่เป็นดาราชั้นนำ จะสามารถหลบเลี่ยงได้ นอกจากนี้สื่อหลายแห่งยังได้ตีพิมพ์บทความแจ้งข่าวว่า เซียวจ้านได้รับการแต่งตั้ง และติดต่อจากภาพยนตร์มากมาย และอาชีพการแสดงของเขาก็กำลังเฟื่องฟู เมื่อพิจารณาจากกระแสตอบรับของแฟนๆ ทุกคนต่างก็แสดงความยินดี แม้ว่าอาชีพการแสดงที่เจริญรุ่งเรือง ของเซียวจ้านจะเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังที่จะได้เห็น แต่พวกเขาก็ยังคงต้องการให้เซียวจ้านใส่ใจกับความสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อน ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถรักษาสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้ได้ และสามารถสนับสนุนเซียวจ้านให้ก้าวต่อไปได้ ในความเป็นจริงแล้ว เซียวจ้านได้ดำเนินรายการอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากการถ่ายทำหนังเรื่องเต๋อเซียนจินจือแล้ว เขายังคงยุ่งอยู่กับการถ่ายทำนิตยสาร และธุรกิจการรับรองของเขาอีกด้วย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ